น้อง วิธีปลูกพลูคาวนะครับ ผมสั่งกระถางสิบสองนิ้วมานะครับ พี่น้อง อ่าช่วงปลูกผักกระแยงผมก็ มีถัง มีไอ้ <coughs> กระถางเหลืออยู่สองสามกระถางนะครับ ผมก็เลยว่าจะเอามาทดลองชำ พลูคาวนะครับ พี่น้องเด้อปลูกง่ายๆครับ เอากระถางมันจะมีตูดติดจอรูด้วยครับ แต่จริงๆพลูคาวนี่บ่ต้องให้เจาะรูก็ได้ครับ ใส่คุเฮาก็ได้พี่น้อง นะครับ เอาตัวนี้ผมมันมีตูดรั่วนะครับ มันขังน้ำบ่ได้ตลอดนะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็เลยเอา เอาถุงพลาสติกนะครับ ถุงหนาลงก่อน แล้วก็ถุงพลาสติกใส่ลงอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ <coughs> เอาดินลงด้วยพี่น้องเอาดินลงแล้วเราก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ปักปักพลูคาวลงนะครับ พี่น้อง เอาก็ปักพลูคาวลง ตัวนี้กำลังได้มือหนึงนะครับ แล้วก็เฮาเฮาก็รดน้ำรดน้ำให้ท่วมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่รดน้ำให้เขาท่วมแบบนี้นะครับ บอกง่ายๆคือให้น้ำมันแฉะไว้นะพี่น้องเนาะให้น้ำมันขังไว้นะครับ ถ้าน้ำขังมันกะสิเฮ็ดบ่ให้ต้นตายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วิธีการปลูกง่ายๆเพาะทำเพาะไว้ก็ได้พี่น้อง ขายกระถางละ สามสิบสี่สิบบาทก็ได้นะครับ นะครับ ผมก็เคยส่งกระถางละห้าสิบบาทนะครับ ผักกระแยงห้าสิบตัวนี้ห้าสิบนะครับ ต่อไปไอ้พลูคาวเขาออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันก็จะล่นออกมานี่มันจะเป็นเครือนะครับ เก็บกินได้ทั้งปีนะครับ พี่น้อง นะครับ นี่แบบนี้ครับต้องให้น้ำแบบนี้ครับ นี่ใบเขากำลังซืนพี่น้อง นะครับ ก็จะแบบนี้ เดี๋ยวช่วงมันติดหลายๆ ผมก็จะ เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เด้อ นะครับ ว่ามันจะงามปานไหนนะครับ พลูคาวครับ ปลูกง่ายๆครับพี่น้องปลูกบ่ยากนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้เห็นวิธีการปลูกมีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใดบ่ทันเคยปลูกก็ลองเบิ่งนะครับ ผมลองแล้วได้ผลอยู่พี่น้อง ครับผมจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ ช่องบ้านสวนบ้านช่างนะครับส่องไม้น้องไม้นะครับ เด้อฝากเนื้อฝากตัวนำนะครับ แชร์ความรู้ด้านเกษตร อ่าให้พี่ให้น้องเฮาได้ได้ได้ ได้เบิ่งแชร์ประสบการณ์กันนะครับสวัสดีครับ